สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Chongko Channel ค่ะ ก็วันนี้นะเมย์จะมานั่งอธิบายว่า NLP คืออะไรค่ะ ซึ่งเจ้าตัว NLP เนี่ยเราได้ยินกันมาเยอะมากๆเลยเนาะมันเป็น เอ ไอ ชนิดหนึ่งค่ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่เนาะเดี๋ยวเมย์จะมานั่งอธิบายให้ฟังกันค่ะ แล้วเจ้าตัว NLP มันย่อมาจากอะไรคะ NLP เนี่ยย่อมาจาก Natural Language Processing ค่ะทุกคน ซึ่งอืมแล้วมันทำอะไรได้อะแล้วมันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ ก็จะบอกว่า NLP เนี่ยมันเป็น เอ ไอ อย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็คงรู้สึกว่า โอ้ยว้าวมันทำอะไรได้ล่ะ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณมีประโยคหรือว่าคำพูดใดๆ เป็นไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรในโลกก็ได้ เราส่งไปให้เจ้าตัว เอ ไอ เนี่ย เจ้า Natural Language Processing เนี่ย มันก็จะตัดคำค่ะ แต่ว่ามันตัดคำยังไงเนาะ มันก็จะแบ่งคำโดยที่ว่าเจ้าตัว เอ ไอ เนี่ยสามารถตัดแบ่ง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  แล้วมันก็จะทำกระบวนการเวกเตอร์หรือ vectorization นั่นเองค่ะ จากนั้นเนาะมันก็จะพยายามที่จะจับกลุ่มกัน แล้วก็ตัดมันเนาะถ้าสมมติมันอยู่ใกล้กันมากๆก็จะแบ่งเป็นหนึ่งกลุ่มค่ะ ถ้าสมมติว่า อยู่ห่างกันมากๆเนี้ยเออมันก็จะแบ่งออกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเมย์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่นนะมีประโยคคำว่า I love you I miss you แล้วก็ I hate you ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว เอ ไอ หรือ Machine Learning เนี่ย มันก็จะตัดตัดตัดแบ่งเนอะแล้วก็จะจะรวมกลุ่ม I love you กับ I miss you เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ ในขณะที่ I hate you เนี่ยมันก็จะอยู่คนละกลุ่มเนาะ เกิดจากว่า เอ ไอ เนี่ยมันรู้ว่าโอเคมันอยู่ในเวกเตอร์ที่ห่างจากกันมากๆ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยค่ะ เราสามารถหาได้จากเจ้าตัว library เลย เราก็แค่เรียกมันมาเนาะแล้วก็หาว่าโอเค เราควรที่จะใช้เจ้าตัวตัดคำเนี่ยแบบไหน ซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปเมย์จะมานั่งอธิบายให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วมี tools แบบไหนที่น่าสนใจมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มานั่งชมเมย์นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย